ทำอะไรคะ
ทำงานหลัก
ลัก เมื่อตะกี้เพิ่งไปเซ็นสัญญา มาอีกหนึ่งแปลง แล้วก็ไปถ่ายคลิปมาอีกหนึ่งแปลง เสร็จแล้วเราก็มา เก็บยากันต่อนะคะ
หลายอาชีพครับ เก็บเม็ดผักเส้นผีกันนะครับ
นี่คือการเก็บเม็ดผักเสี้ยนผี
เดี๋ยวในฤดูกาลนี้ไปก็จะ หาไม่ได้ละ
เสียงรถดังมาก
ตรงนี้ เม็ดเริ่มแก่ละ
เม็ดเริ่มแก่แล้วก็ต้องมาเก็บกัน ไม่งั้นมันก็จะร่วงทิ้ง โอ้ รถเยอะมากนะ
กลับรถต่อหน้า
ตรงเนี้ยคือเส้นมะลิวัลย์นะคะเนี่ย รถผ่านตลอดเวลาเลย ตลอด 24 ชั่วโมง ถนน 8 เลน
แล้วพรก็ไม่ได้บอกจะได้เตรียมแขนเสื้อแขน ยาวมา
เราคุยกันแล้วว่าเราต้องมาเก็บผักเสี้ยนผีต่อ
เดี๋ยวไม่เตรียมเสื้อแขนยาวให้มา
โอ้
ขัดนะนี่คอยดู
แม้แค่เตรียมเอกสารเตรียมอะไรก็หมดแล้วล่ะ ความจำ memory เต็มค่ะ memory เต็มจำไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีออเดอร์ก็จะยังไม่มาเก็บนะคะเนี่ย <laughs> อันนี้มาเก็บตามออเดอร์ คนเก็บก็สีผิวก็เป็นสีแทนนะคะ แทนขาว
สีดำมาแทน
<laughs> เราเก็บนิดหน่อยก็พอ เดี๋ยวมันจะดำ เอาตามออเดอร์ก่อน เดี๋ยววันหลังเรามาเก็บใหม่ ให้มันแก่กว่านี้นิดนึง ให้ข้างหน้าเนี่ยที่เหลืองๆเนี่ย มันแก่ไปด้วยกัน มันจะได้ไม่น้อยใจ
เดี๋ยวมันน้อยใจเหรอ
เดี๋ยวมันน้อยใจ
ไปนั่นนะ
ไป
เห็นแล้ว
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ